ก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้มาลองเล่น Roblox ใน map Arm Wrestling Simulator หรือก็คือ map งัดข้อนั่นเอง มาเริ่มกันเลย อ่า เราไปเลยดีกว่า ขั้นแรกนะครับ เราคงต้องฝึกความแข็งแกร่งของ biceps เลือกน้ำหนักหนึ่งกิโลมา จัดเลย มาดิ เอ้ย โอ้โห มันใหญ่จังวะ ดัมเบลสีชมพูสวยงาม สีเดียวกับผมอาเนียเลย นี่ไงความแข็งแกร่งเราเพิ่มขึ้นแล้วเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสาม สิบสี่ สิบห้า มันเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งใช่ไหม แล้วเราจะเพิ่มยังไงอันนี้ เราต้องมีกล้ามถึงห้าสิบอ๋อ เราต้องฝึกไปถึงห้าสิบก่อน ถึงจะได้ กดไปเรื่อยๆ แล้วแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย อันนี้ดีกว่าเปล่า ต้องมีสามพันอ๋อ โอเค นี่ไงเขาบอก require คือต้องการ ต้องการสามพันใช่ไหม เราทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวผมเดินถือดัมเบลไปด้วย แล้วไปเช็คที่อื่น เฮ้ย อันนี้เป็น หมัดใช่ไหมเป็นหมัด ค่าหมัด เดี๋ยวผมขอฝึกศึกสามสิบอ่า เรามาต่อยดิ อันนี้เราต้องต่อยใช่ไหมเอ้ย ต่อยไปเรื่อยๆ ได้ค่า knuckle ได้ค่าหมัด เฮ้ย <laughs> ดูท่าต่อย อึสอึสอึส อึสอึสอึส ซ้ายขวา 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 เฮ้ย ต่อยมันเร็วกว่าดัมเบลเยอะเลยว่ะ ผมต่อยจะถึงเจ็ดสิบแล้ว เจ็ดสิบ เพราะมันตามความเร็วของคลิกเมาส์เราเลยครับ เฮ้ย อย่างนี้ก็หมายว่าผมคลิกได้ร้อยครั้งละ คลิกอย่างเมื่อย อันนี้ต้องการสี่ร้อย อันนี้เป็นอะไรครับ ไข่ ไข่ที่ใช้ถ้วยรางวัล ถ้วยรางวัลน่าจะต้อง อ๋อ นี่ไง แข่ง มีใครบ้างอ่ะ starter bully อ๋อ โอเค เป็นเป็นไอเนี่ยเด็กบูลลี่ในโรงเรียนแบบนักเลงในโรงเรียน teacher ครู gym rat อันนี้เป็นเด็ก เด็กในจิม เด็กในไอเนี่ยพวกโรงยิมอ่ะ เด็กออกกำลังกายเว้ย mafia boss แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นแชมเปี้ยน นักกล้าม โอ้โห ตัวแม่ง <laughs> ตัวแม่งเบันเริ่มเลยนะ เราเราเริ่มจากไอ้คนที่อะไรบูลลี่เนี่ยมา สู้ดิ เอาไว้หนุ่ม งัดข้อยังไงเนี่ยผมไม่รู้เนี่ย สับสอง อ๋อต้องแข่งกันกดป่ะ เฮ้ย เราชนะ เราชนะได้ เราชนะได้ร้อยสามสิบข้างล่างเรามีพลังร้อยสามสิบชนะ เออ ได้ win มาหนึ่ง ต้องใช้ win ห้าครั้งเนี่ยถึงจะได้ไข่หนึ่งลูก งั้นเดี๋ยวผมไปอัปเกรดดีกว่า เฮ้ย spin เราได้อีกอันหนึ่งเหรอเฮ้ยทำไมมันได้เร็วจัง อ่าโอเค ผมมี ผมมีไอ้รางวัลคูณ แล้วก็นี่ได้รางวัลจากการ free gift เป็นการที่เรา login ในเกมใช่ไหม แล้ว daily gift ล่ะ daily gift ก็ได้ เอ้ย แจกกระจุยเลย งั้นเราก็ได้สิบห้าถ้วยแล้วของแจก ผมมา เอาไข่ดิป่ะ เปิดไข่ มาระดับแรกเลย เปิดมาหนึ่งตัว สัตว์เลี้ยง แมวน้อย เฮ้ย แมวน้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แมวน้อยอีกตัวหนึ่ง อย่าบอกนะแมวกูว่าแล้วดวงกูแปลกๆแล้วสามแมว ทีละห้าอ๋อถ้วยหมดแล้วสิบห้าถ้วย ได้แมวมาสามตัว อ่าสวมใส่เนี่ยสัตว์เลี้ยง ใส่ มันใส่ได้ครั้งละสามตัวใช่ไหม อือหือแมว มาให้หมดมึงอะ เรามาฝึก ผมว่ามาฝึกนี่ดีกว่า ฝึกอันหนึ่ง อันนี้เป็นฝึกกริปฝึกการไอ้นี่ครับ นี่ไงเนี่ยเอามือเอามือมาบีบรวม มันเป็น ถ้าถ้าที่ผมเคยมีอันนี้กริปมันจะมีหลายแบบนะอันนี้น่าจะเป็นฝึก ฝึกหัวไหล่ปะกล้ามเนื้อหัวไหล่ หรือไม่ก็มันบอกว่า hand strength ความแข็งแกร่งของข้อมือเว้ยที่จริงมันน่าจะเอามือเดียวจับแต่ว่า เหมือนโมเดลก็ทำมาเป็นเงี้ย ที่จริงมันใช้มือเดียวนะจับแบบจับมือเดียวอะ ได้อยู่แหละอันนี้ก็ได้ hand strength ใช้สองมือกด อ่า ต้องฝึกความแข็งแกร่งและนี่คืออะไรครับต้องชนะแชมเปี้ยนแล้วก็มียอด เดี๋ยวผมให้มันไม่บังเด้อันนี้ต้องชนะแชมเปี้ยน แล้วก็มียอดชนะรวม หนึ่งหมื่นห้าพัน น่าจะเป็นการไปโลกต่อไปหรือเปล่า อันนี้เป็นที่อยู่ในโรงเรียน อยากจะออกจากโรงเรียนแล้วต้องแข็งแกร่งให้มากพอ อ๋ออันนี้สู้กับผู้เล่นอื่นได้ด้วย เฮ้ยแต่คนที่เขามาอยู่นานนะจะเก่งมากๆ พอละ ผมเก็บไอ้ตัวนี้ฝึกมาหนึ่งร้อยยี่สิบกว่า อันต่อไปสองกิโล ขั้นต่อไปก็หนึ่งร้อยห้าสิบป่ะเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบ เอ้ยเอ้ยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเลยไหนก็ฝึกแล้ว แป๊บเดียว หนึ่งร้อยห้าสิบ มาได้สามกิโล เฮ้ยเร็วมากเร็วมากสามกิโล เราจะฝึกผมจะฝึก hand strength ให้นำหน้าไปเลย เอาถึงสามร้อยเลยไหม hand strength สักสามร้อย แล้วก็ไปต่อที่ biceps ให้ถึงสามร้อย ไปกล้ามเนื้อแขน biceps ใช่วะ biceps นี้กล้ามเนื้อส่วนไหนวะ ไม่ไม่ได้ไม่เคยฝึกแบบนี้ ร้อยเจ็ดสิบ เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่เนี่ย ปานานี้เพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ทีละสอง น้ำหนักสองกิโลเพิ่มขึ้นที่เท่าไหร่อ๋อมันมีมันมีอ๋อมันแบ่งเขาแบ่งเป็น tier นี่เว้ย starter คือเริ่มต้น ระดับกลาง medium ระดับ master ตอนนี้เราอยู่ระดับเริ่มต้น เอ้ยมีของขวัญรับได้ผมรับแป๊บ คูณร้อยอ๋อโอเคได้ความแข็งแกร่งมาร้อยหนึ่ง มาเราเริ่ม ตบกับคุณครูดิ จัดมา เอาครับเอ้ยเอ้ยสู้ครู เออชนะ มาต่อไประดับจิมแรดระดับ hard เฮ้ยมันห้าพันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยเอ้ยสู้แทบสู้แทบไม่ไหว แต่ไหวปะถ้าเราปล่อย เฮ้ยมันเฮ้ยมันเอากลับมันเอากลับมันเอากลับเรียบร้อย แพ้ เราต้องสู้ครั้งเดียวเลยใช่ไหมชนะเอาใหม่ดิ ผมกดรัวๆ กด และโอ้ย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 โอ้โหแรงมันเยอะมาก ไม่ชนะครับ เราต้องไปฝึก เดี๋ยวผมฟาร์มกับอาจารย์ก่อนฝึกฝนกับอาจารย์เอาแต้มทีละห้าแล้วเราก็ไปหาสัตว์เลี้ยงมาช่วยเรา ครูมีพลังแค่เจ็ดร้อย เรามีพันสองเราชนะอยู่แล้ว ฟาร์มไป เออชนะ ยี่สิบห้า ป่ะเรามาสุ่มกันว่าจะได้สัตว์เลี้ยงตัวอะไร ดวงมันไม่ค่อยดีอ่ะโอ้โหฟ็อก ระดับแรตัวนี้ ได้เท่าไหร่แต่เราเป็นสัตว์เลี้ยงตัวที่สามยังไงก็ต้องใส่ ตัวนี้ฟ็อกบวก บวกอยู่ที่ อะไรพลังคูณ สองจุดหก แมวคูณ สองจุดสิบ เป็นแมวร่างรวมนะ เสือคูณสี่เป็นระดับ epic ด้วยเสือนี่ได้จากไหนครับ เช็คก่อน เสือที่ตู้ไหน ตู้นี่ไงเสือตู้ร้อยยี่สิบห้า แต่ได้เราได้มาก่อนจากรางวัล ไงจะได้อีกแล้วรางวัล ได้หมัดหนึ่งร้อย ตอนนี้หมัดเราก็เก้าร้อยแปดสิบสี่ เฮ้ยแล้ว rebirth อ่ะเช็คเช็คเช็ค rebirth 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 ต้องใช้ชนะยี่สิบห้าครั้ง แล้วก็ spin สักหน่อย เฮ้ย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  โอ้ย ได้ Flame Beast เฮ้ยรางวัล เฮ้ยระดับ Legendary ได้เฉย เทจัดอ่ะ ไม่ไม่ไม่อ่ะใส่ตัวที่ดีสุด นี่ Flame Beast เฮ้ยเท่เฉย รางวัลฟรีว่ะ อย่างเดือด น่าจะได้ชนะจิมไอจิมแรดอะลองดิ ห้าพันเท่ากันเลย นี่คือฝีมือล้วนๆฝีมือพลังเท่ากันแล้วเฮ้ยเฮ้ยสู้กลับ สู้กลับ สู้กลับสู้กลับสู้กลับงัดกลับเอออาศัยจังหวะชนะ เรา rebirth ได้แล้วหนึ่งรอบใช่ไหม rebirth เราจะได้อะไรครับเพิ่มอ๋อเพิ่มเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ re เลยไหม หรือจะฟาร์มสัตว์เลี้ยงก่อน อย่างน้อยเราก็ได้ไอเสือมาแล้ว ถ้าเราฟาร์มสัตว์เลี้ยงตรงนี้ เอามาใส่แทนเจ้าตัว frog เจ้าจิ้งจอกตัวนี้ มีคูณเท่าไหร่บ้างครับเสือ มีเขามี เขามีรายละเอียดไหมผมอยากดูรายละเอียดตอน luck นี่คืออะไรอ๋อ buff โชคอะ ไอ้เจ้าเสือมันเพิ่มเท่าไหร่ สี่ จิ้งจอก สองจุดหก แสดงว่าก็คุ้มนะที่ผมจะเปิด ตู้ร้อยยี่สิบห้า ก่อน rebirth หรือไม่ผม rebirth ไปเลย rebirth ไปเลยแล้วไปนั่นใหม่ฝึกใหม่เพราะผมมีตัวสัตว์เลี้ยงช่วยอยู่แล้ว rebirth เลยดีกว่าคิดยากไป rebirth เริ่มใหม่ กำเนิดใหม่ นักฝึกในตำนานโอ้ยมันต่ออ๋อ นัมเบลอ๋อผมผมใช้นี่ได้เลยเหรอผมนึกว่าต้องเริ่มใหม่หมดเนี่ย เราใช้นัมเบลที่เคยฝึกถึงเขาที่แล้วได้เลยเฮ้ยนี่ดีดิ นึกว่าจะต้องฝึกใหม่หมด กก็ใช้ได้เลยดีกว่าเพราะงั้นรีบ rebirth แหละดีแล้วจะได้เพิ่มค่าไอ้ เพิ่มของที่เราไอ้พลังการฝึกที่เราได้ มันบวกเพิ่มมาอีกนี่ ตอนนี้เราเป็นระดับ beginner แล้วนะครับ เป็นเป็นระดับอ่าเด็กใหม่ระดับเพิ่งเริ่ม มือใหม่มือใหม่เออเขาเรียกว่ามือใหม่ มือใหม่หัดเพาะกายแล้วมันทำไมเป็นรูปไอ้นั่นวะค้างคาวอะไรเงี้ยวะ เป็นรูปอะไรแล้วในมงกุฎตัวอะไรปะเนี่ย ประทัด เปลี่ยนดิ ฝึก ไปเสพบ้าง อ่ามาเฟียต้องเราต้องใช้พลังเท่าไหร่ครับ ผมว่าเยอะแน่เลยตอนนั้นเราฝึกแทบทุกอย่างให้ให้ถึงหนึ่งพันเลยใช่ไหมถึงจะเริ่มสู้ได้ อ่างั้นเอานี้เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เราพร้อมสู้กับมาเฟียเลยว่ะ มาเจอกันมาเฟีย ขอเวลาออกกำลังกายสักแป๊บหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนก่อนที่ผมจะไปผมเพิ่งเห็นมันมี auto train ไหม อ๋อโอเคเรา auto train เลือก train ได้แบบจะฝึกอะไรก็ auto ได้งั้นผมลอง auto โม auto หมัดดิ ต่อย เฮ้ยโอเคเราไม่ต้องมานั่งกดจนมือพังเอาอย่างเงี้ยแบบนี้ครับผมชอบลืมแบบเห็นพวกของฟรีแล้วลืมดูไว้มันมี auto train ให้ อย่างนั้นเดี๋ยวผมปล่อย auto train เอาไว้สักให้ทุกอย่างอ่ะมันถึง สามพัน เลย เออให้ให้เอ้ยเอ้ยเอาสัก ห้าพัน เลยไหมจะได้ชนะบอสแชมเปี้ยนไปเลย เผื่อต้อง ห้าพัน รวมกันจะได้ชนะบอสแชมเปี้ยนโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะปล่อย เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เราครบ ห้าพัน ทุกอย่างเลยเรามาเจอกันเจ้าแชมเปี้ยน มาเพื่อนๆต่อกันเลย ผมฝึกถึง ห้าพัน แล้ว มาลองดิเจ้ามาเฟีย นายจะแข็งแกร่งแค่ไหน โอ้ยสี่หมื่นหนึ่ง <laughs> เอาชิบหายเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมันห่างกับจิมฮาร์ดขนาดนี้เลยจิมฮาร์ดเท่าไหร่วะห้าพัน เนี่ยสู้อัตโนมัติ ไอ้สู้อัตโนมัติเราต้องเปิดก่อนเหรอ เฮ้ยถ้างั้นผมจะมาดฟาร์มนี่ได้นี่ไง ผมสามารถฟาร์มอย่างนี้กดอัตโนมัติให้มันไปต่อยเอ้ยให้มันไปงัดเอาเอง เนี่ยผมไม่ต้องกดเลยเนี่ย ปล่อยอัตโนมัติได้เอ้ยโอเค โอ้โห พลังมันต้องสี่หมื่นกว่าผมพลังแค่หมื่นเจ็ด เดี๋ยวเราต้องฟาร์มกับไอตัวจิมแรดนี่ไปเรื่อยๆนะครับ ตัวเด็กยิม เอาให้มันถึงนี่ร้อยยี่สิบห้านี่ไงเราก็ อ่าชนะครั้งนี้เสร็จปุ๊บแล้วเราก็ไปเอาสัตว์เลี้ยง เปิดตู้สัตว์เลี้ยงสิ มาดิตู้สัตว์เลี้ยง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กดมาหนึ่งไข่ โอ้โหนก ระดับ หาง่ายที่สุดเลย โอ้โหมันไม่ดีเท่าตัวที่บีอยู่เลยเว้ยนกคูณแค่ สองจุดหก จิ้งจอกดีกว่า จะเป็นตู้ที่ออกจากไข่เนี่ยนะครับไข่เนี่ย จอกนี่มันไข่นะว่าไข่นี่บ้ายี่สิบห้า อย่างเกลือ เฮ้ยงั้นเราต้องไปฝึกให้ร่างกายแข็งแกร่ง แต่ว่าเราสามารถกดฟาร์ม gym rat ได้อ่า ผมฟาร์ม gym rat ก่อนดีกว่า ผมฟาร์ม gym rat แล้วก็เปิดหาเจ้าสัตว์เลี้ยงตัวใหม่มาแทนเจ้าจิ้งจอกหนึ่งตัวนี้ กด auto fight เลือก gym rat จัดไป พอละ ผมฟาร์มแค่นี้ก่อน มารับรางวัลตรงนี้ สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ Toxic Hydra เอ้ย Toxic Hydra ทำไมมันกากกว่าล่ะ สองจุดห้า เอ้า จิ้งจอกเก่งกว่า โอ้ ของฟรีว่ะ ของฟรี อันนี้เจ๋งว่ะที่เราได้ตู้กาชา ไอ้ตู้หมุนวงล้อมา อ่า เรามาสุ่มหนึ่งตัว โอ้โห นก นกซ้ำสามตัว โอ้โห ดวง ดวงจริงๆเลย ดวง <laughs> ดวงหมด ค้าเป็นนกตัวใหญ่ สามจุดเก้า สวมใส่ โอเค สามตัวใหญ่ นกตัวใหญ่ก็ยังรวมได้ดีกว่า จิ้งจอกนะ จิ้งจอกล่างไอเดล่างรวมปะ ยังดีกว่า เอ้ย จิ้งจอกนี่ล่างรวมปะวะ ไม่ดิ จิ้งจอกล่างเล็ก ล่างล่างตัวเดียว อ๋อ นี่ไง ผม ผมไม่เห็นเว้ย โต๊ะมันเขียนอยู่เนี่ย ต้องการพลัง แปดหมื่นสามพัน เพื่อจะชนะ โอ้โห อันนี้ต้อง เก้าแสน เก้าแสน เก้าแสนกด auto ดีกว่า ต้องกด auto สู้ อ่า เราสู้ไปถึงหมัด หมัดเราห้าพัน โอเค งั้น รอบนี้เราต้องฝึกกันต่อ ปล่อยไป ฝึกไป เราต้องชนะแชมเปี้ยนให้ได้ ไม่ชนะแชมเปี้ยนคลิปนี้ไม่จบอ่ะ อ่า กดไป auto fight เอ้ย auto train ก่อน ฝึกอะไรดีครับ ฝึกหมัดว่าผมว่าหมัดมันเร็วมากที่สุดแล้ว ขึ้นเร็วมากอะ ถ้า ถ้าแบ่งงั้น เก้าแสน น่าจะต้องทุกอย่างอย่างละแสนเลยป่ะเนี่ย หรือกด rebirth ดีวะ เออว่าถ้าเรา rebirth เราน่าจะฝึกเร็วขึ้น เอ้ย หยุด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 ไม่ต้องละไม่ต้องไม่ต้อง train ละ rebirth แม่งเลย แต่ rebirth อะไรหายบ้าง ถ้วย เพราะถ้วยลดลงแต่ไม่หายใช่ป่ะ มันใช้ถ้วยในการ rebirth ห้าสิบ อ๋อ ไม่ได้ไม่ได้แบบทิ้งถ้วยทั้งหมด rebirth เลย อ่ะ แล้วก็เก็บชนะให้ครบหนึ่งร้อยแล้ว rebirth อีกรอบหนึ่ง อ่า ผมฝึกนี่ ไหน ไอตัว auto fight อ่ะ มันต่อจากคราวที่แล้วได้เลยเว้ย แต่ว่านี่ไง สามพันต่อยต่อได้เลย งั้น ไม่ใช่ auto fight พูดผิด auto train อ่า auto train ต่อเลย เอาเอาต้องต่อยตรงนี้ดิ อ๋อ โอเค เราต้องเล็งจุดต่อยให้ด้วยอันนี้ เดี๋ยวเราจะฝึกแล้วก็ไปฟาร์มถ้วยถึงหนึ่งร้อย เออ ให้ถึงหนึ่งร้อยเลย ผมจะตัดไปตอนที่เราพร้อมสู้กับแชมเปี้ยนแล้วนะ เพราะว่าน่าจะนาน โอเค ไปกันเลย เอาล่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็ฝึกมาได้ประมาณหนึ่งแล้ว ถึงจะเผลอปล่อยให้ไอเนี่ยมันฝึก hand strength อ่ะ ฝึกความแกร่งของมือไปประมาณแสน แต่ก็กว่า แต่มันก็ผลรวมมันได้แค่สองแสนเว้ย ซึ่งจะชนะบอสแชมเปี้ยนได้อะมันต้องใช้ต้องเก้าแสน เนี่ยเก้าแสนกว่า มันน่าจะนานมากเลย งั้นผมมีวิธีอีกแบบคือ เราอ่ะ เราอ่ะจะฟาร์มที่บอสมาเฟียไอเนี้ยฟาร์มมันไปเรื่อยๆใช่ไหม แล้วเอาตัวรางวัลเนี่ย มาเปิดไข่เจ็ดร้อยมาเปิดไข่เจ็ดร้อยปุ๊บ เราก็ได้สัตว์เลี้ยงเก่งๆใช่ไหม แล้วเราก็ไปฝึก หรือไม่ก็กด rebirth ก่อนเว้ย เราจะ rebirth ฝึกให้ถึงหนึ่งพันชนะ เอ้ย เราจะสู้ให้ถึงหนึ่งพันชนะ เปิดไข่แล้วสู้ อะไรพวกเนี้ยไปเรื่อยๆให้ถึงหนึ่งพันชนะใช่ไหม แล้วเราก็จะสู้กับไอ้บอสมาเฟียได้ถ้าเราฝึก ตอนเรา rebirth ไปแล้วหลายหลายหลายรอบอ่ะ มันจะฝึกเร็วขึ้นเว้ย โอเค งั้นผมมีแผนนี้แหละ อ่า ขั้นแรกเราต้องรับของฟรีให้หมดทุกอย่าง เฮ้ย เดี๋ยวสัตว์เลี้ยงตัวนี้ เฮ้ย ตัวเดียวกับที่เรามี อ๋อ โอเค ถ้า งั้นถ้าผมได้ โอเค เขาก็สวมใส่ได้เลย ถือว่าเก่งที่สุดที่เรามีแล้ว ถ้าเราผม ถ้าผมเปิดเสือซ้ำได้ มันก็จะรวมร่างใช่ไหม เออว่ะ งั้นผมจะฟาร์มบอสมาเฟียนะ มาเฟียบอสอันนี้เออ จะฟาร์มมันไปเรื่อยๆไป มาเฟียบอสฟาร์ม เออ ชิวๆว่ะ พลังเราสองแสนหกแล้ว ว่าแต่รูปร่างอาเนียมันเปลี่ยนไปปะวะ เปลี่ยนไหมเอ้ย แต่ไอคนไอคนนี้เขาน่าจะแต่งตัวให้กล้ามใหญ่เลยแน่เลย ไอคนที่มาอยู่ข้างหลังเราเมื่อกี้ ไป รอ auto ยาวๆ เดี๋ยวผมจะเก็บ มันต้องไปเปิดไข่ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะเปิด เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ก่อนอยู่ก่อน งั้นเราไปเปิดไข่ให้ได้เสือก่อน ขั้นแรกเราต้องเอาไอ้เสือมา ไอ้เสือมาดิ ลิงไม่เอา เสือดิ เสือเสือเสือ โอ้นกแก้วไม่เอา เสือดิ ลิงอีก โอ้โห มึง ลิงตัวหนึ่งอ่ะ ถ้ามึงก็ลิงมาเลย จะซ้ำอ่ะ เออ ครบ ลิงสามตัวรวมร่างไป นกด้วยอ่ะ นกก็ซ้ำขาไป โอ้พลังแห่งสัตว์ซ้ำ แต่ลิง ลิงพลังดีกว่าใช่ไหม ดีกว่าเสือปะอ๋อ มัน มันเป็นร่างรวมเลยดีกว่า แต่ถ้าเสือรวมน่าจะดีกว่า ไม่พอ เอ่อ ผม ผมปล่อย auto ตอนแรกคิดว่า <laughs> ดู คิดว่ามันจะไม่เยอะเว้ย แม่ง โอ้โห เจ็ดพันกว่า พอละ พอละ เราสู้กันมาเยอะละ เจ็ดพัน น่าจะ rebirth กันยับยับอ่ะ ใช่ไหม rebirth ที ใช้หนึ่งพัน น่าจะได้สักสองสามรอบ เพราะ rebirth ครั้งต่อไปน่าจะสองเท่า ก่อนอื่น ผมมาเปิดไอ้ให้ได้ให้เสือก่อน ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วครับที่เราต้องสู้กับแชมเปี้ยนเพราะว่าพลังของผม โอ้โหหมัดถึงหนึ่งล้านห้าแสน ตอนนี้พลังรวมหนึ่งล้านแปดแสน มาเหอะสู้ไหวแน่นอน จัดไปโอ้ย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 มันเอาอ่ะมันเอาไอ้กดยาวๆกดยาวๆเฮ้ยสู้มันสู้มันสู้เรียบร้อยชนะ ได้เลยได้เท่าไหร่วะหกร้อยยี่สิบห้า win โอเคต่อไปเราก็ต้องฟาร์มให้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เพื่อออกจากโรงเรียน ตอนนี้เราชนะแชมป์เรียบร้อยแล้ว อ่าโอเคเดี๋ยวผมขอรับรางวัลประจำวันนะที่จริงเอ้ยเดี๋ยวค่อยรับอันนี้มันได้กล้ามหนึ่งร้อยเดี๋ยวเรามารับทีหลังได้หลังจากเรา rebirth สักรอบ อ่าเรา rebirth เลยไหมเอ้ยไม่ดิเราต้องฟาร์มหมื่นห้าพัน ที่จริงไอเนี้ยตอนอัดอะผมมาอัดทีหลัง ไอไอแชมเปี้ยนอะ ผมขึ้นวันใหม่เล่นวันใหม่แล้วมาอัดเว้ย มันก็เลยนั่นหน่อยอาจจะแบบ งงๆหน่อย มามาดูที่สัตว์เลี้ยงกัน ตอนนี้สัตว์เลี้ยงเราก็มีอะไรบ้างละ มีพ่อมด พ่อมดหญ้า ตัวเล็ก อ่าแล้วก็มีพวกไอเนี้ย อันนี้เป็นตัวใหญ่เป็นฮิวจ์ มีร่างเล็กร่างใหญ่มีลิง ลิงใหญ่ แล้วก็มีพ่อมดใหญ่ด้วย อ่ามีหลายตัวเมื่อกี้เราได้ Dark Bat มาคูณเจ็ดโคตรกาก โอเคสวมตัวที่ดีที่สุด อ่าเราสวมใส่ตัวที่ดีที่สุดตอนนี้ก็มี Big Magic Mage แล้วก็ Big Water Mage มีสองตัวเลย ที่จริงถ้าเรามี Baby Water Mage อีกสองตัวเราก็จะได้ รวมเป็น Big หนึ่งตัวใช่ไหมแล้วเอา Big สามตัวมารวมกันก็จะได้เป็น Huge ไม่เป็นไร ผมว่าเราฟาร์มไอ้นี่ยาวๆดีกว่าแชมเปี้ยนเดี๋ยวผมจะกด auto fight นะแล้วก็แชมเปี้ยน จัดไปลองดูดิ auto fight เขากดยังไงน่าจะดีกว่าผมปะ เอ้ยมันครั้งเดียวชนะปะเออ โหต้องสู้ไปอีกเท่าไหร่เนี่ยถึงจะถึงหมื่นห้า มันไม่มีทางอื่นที่ฟาร์มเร็วกว่านี้ปะ ถ้ากด rebirth ผมก็ต้องไปนั่งทำกล้ามมาอีก เดี๋ยวผมขอลองกด อันนี้รางวัลนะกดได้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว auto fight อยู่กดรางวัลไม่ได้ เดี๋ยวผมเอารางวัลมันมีถ้วยรางวัลไหมนี่ไงสามถ้วย โอ้ได้แค่สาม ผมนึกว่าเยอะกว่านี้ แค่สาม rebirth rebirth ต้องการหนึ่งหมื่นนี่ก็ rebirth ไม่ได้ตอนนี้ spin ถ้า spin กดเลยขอให้มันลงที่ถ้วยรางวัล โอ้มันลงอะไรปะเนี่ย เฮ้ยแต่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็อันดับสองหรือเปล่าของรางวัลอันดับสอง ถ้วยเพิ่มโชคปะ กดที่ มันอยู่ไหนวะถ้วยเพิ่มโชคไอเนี่ย store ใช่อยู่ใน store เออว่ะมันมีของรางวัลที่กินแล้วเพิ่มรางวัลได้โชคไหมอ๋อไม่ใช่เอ้ยนี่เออเพิ่มโชค ไม่ใช่ดิอันนี้เพิ่งได้ Golden Hatch มีโอกาสฟักไข่ได้ตัวทอง เนี่ย earn double win โอ้โหได้ win คูณสองราคาร้อยสี่ฮะร้อยสี่เก้าเป็นไรแต่ผมกด auto ยาวๆ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับอยากให้ผมทำ part นี้หรือเออ โอเคงั้นวันนี้เราพอกันแค่นี้ก่อนถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมเล่นต่อใน map นี้นะคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้เลย แล้วเดี๋ยวผมจะออกจากโรงเรียนไปแล้วไปดูกันว่าข้างนอกมีอะไรบ้าง ก่อนจากกันนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ถ้าชอบอยากให้เพื่อนๆคนอื่นดูก็กดแชร์กันได้ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ